สวัสดีค่ะ มาพบกับซีนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะซีนจะมาบอกนะคะ 4 ความลับนะคะ ที่ธนาคารไม่เคยบอกคุณนะคะ เวลาคุณไปฝากเงินนะคะ เดี๋ยวซีนขออนุญาตแชร์สักครู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์สักครู่นะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ อยากขออนุญาตแชร์สักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ วันนี้อย่างที่บอกนะคะ เราจะมีความลับเนาะอยู่4ข้อนะคะ เป็นความลับนะคะ ที่หลายๆคนยังไม่ทราบนะคะ เพราะว่าธนาคารไม่เคยบอกกับคุณนะคะ หลายๆคนเนาะ มีความเชื่อในการฝากเงินไว้กับธนาคาร เป็นเรื่องดีค่ะ เป็นเรื่องดีนะคะ แต่ถ้าเราฝากมากเกินไปมันก็อาจจะเกิด ความเสี่ยงหรือ พลาดโอกาสต่างๆในชีวิตไปนะคะ เราจะมาพูดถึงความลับของธนาคารข้อแรก นะคะ ความลับข้อแรกเลยเนี่ยก็คือ ยิ่งฝากนานเงินยิ่งหายนะคะ ทำไมซีนถึงบอกว่ายิ่งฝากนานเงินยิ่งหายนะคะ หลายๆคนนะคะมีความเชื่อนะคะว่าฝากเงินในธนาคารนะคะ แล้วเงินต้นปลอดภัยใช่ไหมใช่ไหมทุกคนก็เชื่อแบบนั้นใช่ปะ นะคะ แถมยังได้ดอกเบี้ยอีกด้วยนะคะ ความจริงข้อนี้นะคะก็คือถูกนะคะ แต่ถูกเพียงครึ่งเดียว นะคะ ถูกเพียงครึ่งเดียวนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรานะคะฝากเงินในธนาคารนะคะ มันจะทำให้มูลค่าของเงินเราอะค่ะ ลดลงเรื่อยๆ นะคะ ลดลงเรื่อยๆ เพราะดอกเบี้ยที่คุณได้เนี่ยค่ะ มัน จากการฝากอะมันสู้เงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในปัจจุบันไม่ได้นะคะ แล้วในอนาคตต่อๆไปเนี่ย ดอกเบี้ยที่คุณได้อะค่ะ มันสู้เงินเฟ้อไม่ได้ เพราะฉะนั้น มันจะทำให้มูลค่าเงินของเราอะลดลงนะคะ หลายคนถามว่านะคะ สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามานะคะ หลายคนถามว่าเงินเฟ้อคืออะไร นะคะ ตินยกตัวอย่างแบบนี้ให้เข้าใจง่ายๆนะคะ เงินเฟ้อเนี่ย ก็คือสมมุติว่าวันนี้คุณมีเงินอยู่500บาทนะ คุณมีเงินอยู่500บาทนะคะ ซื้อข้าวจานละ50บาทได้10จาน นะคะ ได้10จานนะคะ แต่ในเวลาต่อมาค่ะทุกคน เงินเฟ้อเนี่ย มันเพิ่มมากขึ้นนะคะ มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ย จากข้าวจานละ50บาทอะค่ะ มันกลายเป็นจานละ100บาท นะ เท่ากับว่าเงิน500บาทที่คุณมีอยู่ค่ะ จาก แต่ก่อนน่ะซื้อ10ได้10ชาม ตอนนี้มูลค่าเงินเฟ้อมันเพิ่มมากขึ้นคุณสามารถซื้อได้แค่5ชามชามละ100บาท นะคะ แสดงให้เห็นว่าคุณมีเงินเท่าเดิมแต่คุณนะคะสามารถซื้อข้าวได้น้อยลงนะคะนั่นจึงเป็นที่มาของมูลค่าเงินลดลงจากเงินเฟ้อนั่นเองนะคะทุกคน นะคะ ส่วนความลับจากธนาคารข้อที่2ก็คือคุณอาจจะเสียโอกาสในการให้เงินทำงานแทนเราสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะคุณอาจจะเสียโอกาสที่จะให้เงินเนี่ยทำงานแทนเรานะคะสวัสดีค่ะ นะคะก็ต่อเนื่องนะคะมาจากข้อแรกเลย นะคะซึ่งเราฝากเงินออมทรัพย์เนี่ยรู้อยู่แล้วเนี่ยว่ามันได้ดอกเบี้ยอันน้อยนิดนะคะได้ดอกเบี้ยอันน้อยนิดนะคะ ทีเนี้ย มันก็ไม่สามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ใช่ไหมคะใช่ไหมคะนะคะ การที่ เราจะทำให้เงินเรามีประสิทธิภาพอะค่ะเราต้องมีการจัดสรรเงินของเราให้มันทำงาน นะคะให้มันไปอยู่ ในสินทรัพย์ที่ มันมีความเสี่ยง นิดนึงนะคะต่ำกลางสูงนะคะ ก็อยู่ที่การยอมรับความเสี่ยงของเราได้นะคะยกตัวอย่างนะคะสมมุติว่า เราฝากเงินในธนาคารเนี่ยเป็นเงินสำรองฉุกเฉินไว้แล้วเนี่ยประมาณ12เดือน นะคะส่วนมากจะแนะนำให้ฝากเงิน นะคะในธนาคารเนี่ยเป็นเงินที่สำรองฉุกเฉินนะคะ เพื่อจะมีใช้กรณีที่รายจ่ายคุณยังมีอยู่แต่คุณไม่มีรายได้เข้ามานะคะไว้ประมาณ12เดือนนะคะส่วน เงินที่เหลือเนี่ยก็จะไปจัดสรรให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอาจจะไปลงทุนใน ความเสี่ยงต่ำหรือความเสี่ยงกลางนะคะอย่างยกตัวอย่างเช่น การลงทุนในประกันออมทรัพย์นะคะหรือ จะเป็นลงทุนใน กองทุนรวมตราสารหนี้นะคะอาจจะเป็นทั้งระยะสั้นนะคะระยะกลางหรือว่าระยะยาวนั่นเองนะคะก็จัดสรรไปลงทุนตามความเสี่ยงที่เรายอมรับได้นะคะความเสี่ยงที่เรายอมรับได้นะคะและหลายๆคนนะคะถามว่าและลงกองทุนไหนดีถึงจะเหมาะสมนะคะตัวนี้นะคะก็ คำถามนี้เนาะก็สามารถทักมาปรึกษาซีนได้ใน inbox นะคะว่าเรามีเป้าหมายการเงินแบบนี้เราจะไปลงทุนในกองทุนไหนดีนะคะซีนก็จะแนะนำแล้วก็เลือกให้คุณลูกค้าเลือกนะคะตามความเหมาะสมนะคะต่อมามาส่วนความลับของธนาคารข้อที่3นะคะ ความลับข้อที่3คือ ความฝันต่างๆของคุณอาจจะไม่เป็นความจริงค่ะ นะความลับข้อที่3คือความฝันต่างๆของคุณอาจจะไม่เป็นความจริงค่ะ ซึ่งซินเชื่อเลยนะคะว่าหลายๆคนนะคะมีความฝัน นะคะซึ่ง อย่างซีนเองอ่ะซีนมีความฝันที่อยากจะเกษียณตัวเองก่อน60หรือเกษียณตัวเองก่อนกำหนดนะคะหรือการมีบ้านใหม่การมีรถคันใหม่นะคะแม้แต่การที่จะส่งลูกเรียนโรงเรียนดีๆอะค่ะ ซึ่งความฝันเหล่านี้ค่ะเพื่อนๆนะคะมันอาจจะต้องใช้เงินจำนวนมาก นะคะความฝันเหล่านี้มันอาจจะต้องใช้ เงินจำนวนมากซึ่งการที่เราเก็บเงินไว้ในธนาคารอย่างเดียวค่ะ อาจจะไม่เพียงพอนะการที่เราเก็บเงินไว้ในธนาคารอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ นะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ค่ะคุณต้องเริ่ม สวัสดีค่ะคุณต้องเริ่มที่จะศึกษา เรื่องสินค้าการเงินต่างๆที่อาจจะมีความเสี่ยงต่ำหรือความเสี่ยงกลางนะคะหรือศึกษาเรื่องการลงทุนนะคะคือใช้เงินทำงานให้เงินทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นะคะจัดสรรเงินตามเป้าหมาย นะคะตามเป้าหมายเพราะการเก็บเงินในธนาคารอย่างเดียวมันไม่ตอบโจทย์เป้าหมายของคุณได้ความฝันบางอย่างของคุณอาจจะไม่เป็นความจริงก็ได้นะต่อมามาถึงความลับข้อสุดท้าย นะคะความลับข้อสุดท้ายข้อนี้คือสำคัญมากและหลายๆคนไม่เคยรู้นะคะความลับข้อนี้คือ ความเสี่ยงนะที่คุณอาจจะไม่ได้ต้นเงินต้นคืนเพราะ แบงค์ล้มละลาย นะคะความเสี่ยงข้อสุดท้ายคือคุณมีโอกาสไม่ได้เงินต้นคืนเพราะแบงค์ล้มละลายนะคะ หลายๆคนค่ะเชื่อว่าการฝากเงินในธนาคารนะคะมันไม่ทำให้เงินต้นหาย และก็ไม่มีทางหายแน่นอนนะคะแต่ มันเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะเมื่อปี 40 นะคะในยุคฟองสบู่แตกค่ะในอดีตที่ผ่านมาปี 40 นะคะหรือวิกฤตต้มยำกุ้งที่เราทราบกันดีนะคะ ที่ถ้าทุกคนทราบข่าวคือธนาคารหรือสถาบันการเงินนะคะ ต่างๆทั่วประเทศนะคะ หลายแห่งถูกปิดตัวลง ซึ่งแน่นอนค่ะว่าตอนนั้นคุณไม่สามารถไปเรียกร้องเงินต้นที่คุณฝากไว้จากใครได้ นะคะ แล้วก็หลังจากปี 40 มาค่ะตอนนี้เขามีราชกฤษฎีกาคุ้มครองเงินฝากนะคะซึ่งแต่ก่อนนะซีนบอกเลยว่าแต่ก่อนเนี่ย เขาคุ้มครองธนาคารละ5ล้านบาท แต่ปัจจุบันค่ะตอนนี้ค่ะ คุณทราบหรือไม่ว่าพรบคุ้มครองเงินฝากอะค่ะ ลดเหลือ คุ้มครองแค่1ล้านบาทต่อธนาคาร นะคะ ลดลงเหลือแค่คุ้มครอง1ล้านบาทต่อธนาคารเท่ากับว่า วันนี้คุณมีเงินฝากในธนาคาร3ธนาคารธนาคารละ10ล้านบาท ถ้าเกิดวิกฤต ต้มยำกุ้งหรือปี40ขึ้นมาอีก คุณสามารถเรียกร้องเงินได้ตามกฎหมายแค่3ล้านบาทจากเงินที่คุณฝากไว้30ล้านบาทค่ะพรบตัวนี้นะคะลดลงมาเหลือคุ้มครองแค่1ล้านบาทต่อธนาคารเท่านั้น นะคะ บอกไว้เลยว่าเห็นไหมคะการฝากเงินในธนาคารอย่างเดียวค่ะ อาจจะส่งผล เสียมากกว่าผลดีด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นนะคะ ตีนอยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะหันกลับมาดูเป้าหมายทางการเงินของเรา นะคะแล้วก็ดูว่าเราจะจัดสรรเงินนะคะไว้ในจุดไหนได้บ้างให้การทำงานของเงินมันมีประสิทธิภาพมากที่สุดและตอบโจทย์เป้าหมายในชีวิตคุณมากที่สุดนะคะ และมีประโยชน์กับคุณมากที่สุด นะคะ วันนี้ซีนก็มาบอก4เคล็ดลับนะของธนาคารซึ่งหลายๆคนไม่ทราบนะคะหลายๆคนไม่ทราบนะคะวันนี้ซีนก็มาบอก4ความลับนี้นะคะซึ่งถ้าใครสงสัยหรือมีคำถามนะคะสามารถปรึกษาซีนได้นะคะตลอดเวลาทัก inbox มาสอบถามได้นะคะซีนจะ แนะนำนะคะยินดีแนะนำนะคะสำหรับใครที่อยากลงทุนนะคะในกองทุนที่มีความเสี่ยง กลางหรือต่ำหรือสูงเนี่ยค่ะก็สามารถมาปรึกษาได้นะคะเราจะแบ่งวิธีการจัดกองทุนเนี่ยตามเป้าหมายของคุณอย่างเช่นคุณมีเป้าหมายว่าอยากได้ รถคันแรก คุณมีเป้าหมายว่าอยากได้บ้านหลังแรกคุณมีเป้าหมายว่าอยากเก็บเงินล้านแรกคุณมีเป้าหมายว่าอยากเก็บเงินเกษียณ นะคะคุณมีเป้าหมายว่าอยาก เก็บเงินส่งลูกเรียนเพราะฉะนั้นการแบ่ง ในการลงทุนของเราเราจะแบ่งตามเป้าหมายที่คุณต้องการนะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าทักมาปรึกษากซีนไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะวันนี้ก็ ฝากนะคะสี่ความลับตรงนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคนจะได้ทราบว่า เอ้ยเราควรจัดสรรเงินฝากไว้ในธนาคารอยู่เท่าไหร่และควรจะจัดสรรเงินตรงไหนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดของตัวคุณเองนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะซีนรบกวน กดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้ซีนด้วยนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ